อ่าได้นั่งรถตุ๊กๆแล้ว อ่าขึ้นขึ้นขึ้น อ่า
ถ่ายให้ไหมครับพี่ ถ่ายไหม
อ๋อไม่ให้ครับถ่ายคลิปไปดูไม่เป็นไรครับ
พ่อมานั่งกับหนูแม่มานั่งกับ
ปะจี
หนูนั่งกับแม่ เอามาวางใกล้หนูสิคะ
ไปไหนครับรถตู้ไหมครับ
อ่านั่งตุ๊กตุ๊ก
มีตังค์ไหม
เอามานี่
มีอยู่ห้าสิบเท่าไหร่นะ
เอาเอาของหนูมานี่
ห้าสิบ
เอามานี่
แปดสิบเออมีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
ครับ
มีแบงค์ห้าสิบอยู่
เพราะว่ามีแต่แบงค์
สมใจอยากนั่งตุ๊กตุ๊ก
น้ำใจแล้ว
โอเคไหมนั่งเดี๋ยวโอเคไหมดีใจไหม
ดีใจ
เออแต่มันเตี้ยไปหน่อยเนาะ
มันต้องเป็นรถ สุดไอ้ รถหกไง
พ่อ
อ่า
พ่อ พ่อหัวสูงเพราะว่าพ่อจะขึ้นตุ๊กไม่ได้พ่อต้องตื่น
นะ
เวลา
ใช่
โอ้ดีใจได้ขึ้นรถตุ๊กตุ๊ก
ดูข้างนอกได้ด้วย
นะ
เออดูข้างนอก ว้าว ซิ่งแล้วซิ่งแล้ว
ว้าววิ่งจังเลย
เออ
เอา
ขออันนี้วางไหม
เออหาแม่หน่อย ใหญ่เลย
กูกู กูกู ได้ รถ การการ บาน หนึ่งสองสามหยุดตุก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หนึ่งสองสาม
ดังๆนะอย่าเพิ่ง
หนึ่งสองสามหยุดตุกตุกปั่นพุทธานตะชื่อทานจง หยุด ซ้ายหยุดขวา ซ้าย
แม่ ร้องเพลง
เออ อ่ะนี่คุณ โอ้ข้างนอกใส่ มันเกี่ยวด้วยเหรอ
นี่เหรอ
ใช่น่ะ มีสอง
ไปหา หาไป
พี่ไม่ไม่ไปหาพี่มาแล้วพี่ปะ อืม ถึงแล้วครับอยู่ห้องพักต่อ ครับ หลวงหาร บ้านหลวงครับ เอาคุณเปิดไฟตรงนี้ไปเหรอ
ไม่สงสัยเอ่อเขามาเปิดให้
อ๋อ
ต้องมีคนพักแล้ว แต่ว่าถ้าคนอยู่ก็คือเขาจะไม่
โอเคเอาปิดคลิปไปพ่อหน่อย บอกเพื่อนๆเร็ว หันหน้ามาค่ะ หันหน้ามาค่ะ อุ้ยสะอึ อ่าฝากเพื่อนๆติดตามนะช่องอะไรนะ
น้องออกแบบ น้องออกแบบบีบีสตอรี่
เอ๊ะ มีเบบีด้วยเหรอช่องหนูอ่ะ เออ
เอาเร็วๆพ่อ
ปิดไฟ
ครับ
อย่าเพิ่งปิดลูกอย่าเพิ่งปิด